สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง OA SAKA เที่ยวทิพย์นะครับ วันนี้แล้วก็ ใกล้ช่วงใกล้ถึงช่วงเดือนเมษายนแล้วนะครับ เราก็จะพา มาชมเนาะแถวนี้ก็จะเป็นเขตของบริเวณอของอำเภอเชียงคานนะครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแก่งมีนะครับ ก็แถวนี้ก็จะเป็นด้านล่างของเราก็จะเป็น หาด ที่เป็นของอ่าบริเวณของแม่น้ำเลยนะครับ ก็เขาจะมีแก่งเนาะเพราะช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งก็จะมีเป็นเกาะแก่งเราจะพาไปชมนะครับ ว่า แก่งมีเป็นยังไงตามมาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างล่างนะครับท่านผู้ชมก็จะมีบริเวณที่จอดรถนะครับ เก็บค่าบริการรถยนต์ก็คันละ ยี่สิบบาทนะครับรถมอเตอร์ไซค์ก็คันละสิบบาทนะครับ อ่าอันนี้ก็จะใกล้ ถึงใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วเนาะก็ช่วงนี้ก็หน้าร้อนแล้วเขาก็จะมี อ่าเนี่ยครับบริเวณที่เล่นน้ำให้กินข้าวอย่างนี้ครับมานั่งเล่นได้ แต่ก่อนที่ผมเคยมาบริเวณแถวนี้นะท่านผู้ชมถ้าเกิดถ้าเป็นช่วง ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะครับ แต่ก่อนจะมีเขาจะจัดอ่าเทศกาลเนาะจะมี อ่าหมอลำให้ดูด้วยนะครับ อยู่แถวนี้ แต่ว่าอันนี้ตอนนี้ก็ปีนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนนะผมเคยมาที่นี่ก็จะมี อ่าหมอลำให้ดู ให้ชมกันนะ นี่ครับบรรยากาศ อากาศร้อนนะครับ เล่นน้ำ ครับ ข้างล่างท่านผู้ชมเห็นครับ ตรงนี้ก็เป็นเขาใช้เชือกกั้นไว้เนาะก็คือมันเป็นบริเวณน้ำน้ำลึกนะครับ ก็เขาก็ไม่ให้ไปเล่นเนาะ บริเวณน้ำลึก ครับบริเวณนี้ก็จะเป็น น้ำก็ ไม่ได้เย็นมากนะครับ แต่ก็พอเล่นได้ มันจะไม่เหมือนน้ำโขงเนาะน้ำโขงจะเย็นกว่า นี่ครับบรรยากาศ ฝั่งโน้นก็มีซุ้มนะครับ ขายอาหารไปนั่งเล่นด้านนู้นได้ ฝั่งโน้นไม่ใช่อ่าประเทศลาวนะครับท่านผู้ชมก็เป็นประเทศไทยเหมือนกันนี่แหละ เพราะที่นี่อ่ายังอยู่ในเขตของอำเภอเชียงคานเนาะไม่ได้ติดเขตตะเข็บชายแดนนะครับ แต่ว่ามันจะมีน้ำเหืองอีกที่หนึ่งเดี๋ยววันวันหลังผมพาไปชม มันจะเป็นน้ำคล้ายๆกันแบบนี้แหละ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอ่าสปปลาว อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งไทยเนาะ คนวันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงช่วงเทศกาลแต่ว่าก็อากาศร้อนอ่า ผู้คนเขาก็มาเล่นน้ำกัน นี่เป็นบรรยากาศ ก็มีบริการเช่าห่วงยางด้วยนะครับท่านผู้ชม มีทั้งอันเล็กอันใหญ่ เอ่อ ใครสนใจก็สามารถมาเล่นได้นะครับ ใครที่อยู่ อ่าเขตแถวบริเวณอำเภอเชียงคานหรือว่าจังหวัดเลยเนาะหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าอาจจะเป็นกรุงเทพก็สามารถมาได้นะครับ มาเล่น แถวนี้ บรรยากาศดีครับ อาหารราคาเป็นมิตรภาพครับไม่แพงมาก นี่ คนส่วนมากเขาก็มานั่งเล่นกัน มีวัยรุ่นประชาชนทั่วไป